รัฐบาลปิดเว็บพนันเนื้อหาผิดกฎหมายในรอบ ห้า เดือนกว่า แปดหมื่น เคส พร้อมเดินหน้าปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศและตามชายแดนอย่างจริงจังต่อเนื่อง
นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวในรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าว่ารัฐบาลเดินหน้าปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างต่อเนื่องโดยวางมาตรการคุมเข้มปิดกั้นเว็บพนันหลอกลวงและเนื้อหาผิดกฎหมายไปแล้ว แปดหมื่น เคสภายในรอบ ห้า เดือนทำให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ห่างหายไปความถี่น้อยลงแต่ประชาชนยังคงต้องเฝ้าระวังการหลอกรักออนไลน์ที่ยังคงมีอยู่โดยมิจฉาชีพมักมีพฤติกรรมหลอกลวงในลักษณะทักข้อความเข้ามาจีบผ่านทาง TikTok Facebook และ Instagram ชวนพูดคุยจนทำให้หลงรักก่อนจะขอวิดีโอคอลชวนให้ถอดเสื้อผ้าหรือเปิดหน้าอกแล้วบันทึกภาพแบล็กเมล์รวมไปถึงโทรเข้ามาแจ้งว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเช่นเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ขอประชาชนอย่าหลงเชื่อให้คิดเสมอว่าเป็นมิจฉาชีพเพราะเจ้าหน้าที่รัฐจะไม่ติดต่อหาประชาชนทางโทรศัพท์รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังคงเข้มดำเนินการมาตรการต่างๆซึ่งนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้คงเข้มมาตรการตามแนวชายแดนรวมถึงเร่งเดินหน้าปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ภายในประเทศต้องเข้มข้นในการดำเนินการปราบปรามอย่างจริงจังและต่อเนื่องนิตยา คุณสิม รายงาน